สวัสดีครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ก็เป็นการรบกันวันที่ 943 ระหว่างกองทัพยูเครนและกองทัพรัสเซีย ซึ่งเราพบว่าแนวรบทางด้านทิศตะวันออกของยูเครนยังคงมีการปะทะกันอย่างหนัก โดยทางฝั่งของรัสเซียพยายามที่จะทุ่มกำลังเพื่อยึดพื้นที่ให้ได้มากที่สุด ก่อนที่ฤดูโคลนตมจะเดินทางมาถึง และจากเหตุผลนี้จึงทำให้อัตราการสูญเสียของกองทัพรัสเซียนั้นสูงมากในสัปดาห์ที่ผ่านมา นอกจากนี้เรายังพบว่ากองทัพยูเครนได้เริ่มส่งรถถังและอาวุธหนักเข้าสู่แนวรบทางด้านเมือง Pokrovsk ส่วนรายละเอียดการรบในพื้นที่จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวในวันนี้แอดมินขอเชิญทุกท่านไปติดตามรับชมในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับจากการรายงานยอดการสูญเสียของกองทัพรัสเซียในวันที่ผ่านมาพบว่าทหารรัสเซียได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตรวมกันจำนวนมากถึง 1,400 นาย ยานเกราะ 40 คัน รถถัง 16 คัน และปืนใหญ่สนามมากถึง 61 กระบอก นับว่าเป็นการสูญเสียอย่างหนักของกองทัพรัสเซีย ทั้งนี้ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทหารของไทยได้กล่าวว่ากองทัพรัสเซียต้องเร่งทำการรุกในหลาย ๆ พื้นที่เพื่อหวังจะยึดครองพื้นที่ของยูเครนให้ได้มากที่สุดก่อนที่ฤดูโคลนตมจะเดินทางมาถึง เพราะหากว่าถึงเวลานั้นแล้วจะทำให้แผ่นดินนั้นอ่อนตัวทำให้กองทัพรัสเซียไม่สามารถใช้งานรถถังยานเกราะได้อย่างสะดวกและด้วยเหตุผลนี้เองจึงทำให้ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมากองทัพรัสเซียต้องสูญเสียกำลังรบไปเป็นจำนวนมากครับ ส่วนจุดที่มีการปะทะกันอย่างหนักก็จะอยู่ในพื้นที่ของเมือง Pokrovsk โตเลส และเมืองวูเลดา โดยพื้นที่ที่มีความน่าเป็นห่วงมากที่สุดก็คือเมืองวูเลดาครับ เพราะว่าพื้นที่โดยรอบของเมืองแห่งนี้ถูกทหารของรัสเซียยึดไปได้ อย่างไรก็ตามทางฝั่งของยูเครนได้ออกมากล่าวว่า พวกเขาไม่ได้หนักใจในเรื่องนี้ และจะทำการต่อสู้ต่อไปเพื่อรักษาเมืองวูเลดาเอาไว้ให้ได้ครับ ต่อมาการรบกันที่เมือง Pokrovsk เพราะว่ายูเครนได้เสริมอาวุธหนักเข้ามาในพื้นที่เพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะรถถังและยานเกราะ การรบกันในพื้นที่ค่อนข้างหนักหน่วง ลำพังปืนใหญ่สนาม กับดักระเบิดรถถัง และโดรนแบบ FPV ของยูเครนเริ่มจะเอาไม่อยู่ ดังนั้นพวกเขาจึงมีความจำเป็นต้องนำรถถังยานเกราะออกมาต่อสู้ กับหน่วยทหารราบยานเกราะและหน่วยทหารจู่โจมของกองทัพรัสเซียต่อไป ซึ่งในจุดนี้แอดมินก็คิดว่าจะต้องมีการวัดกันสักหน่อยละครับ ต่อจากนี้ก็คาดว่าการรบกันน่าจะดุเดือดไม่น้อยเลยทีเดียว ทั้งนี้หลาย ๆ ท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมทหารยูเครนไม่นำเอารถถังออกมาสู้ตั้งแต่แรก ในความคิดเห็นส่วนตัวของแอดมินมองว่ายูเครนต้องนำรถถังเหล่านี้ ซึ่งมีจำนวนที่ไม่มากนัก ไปซ่อนพรางเอาไว้ในพื้นที่ส่วนหลังของแนวรบเสียก่อน และเมื่อถึงเวลาจำเป็นจริง ๆ พวกเขาจึงจะนำเอารถถังเหล่านี้ออกมาต่อสู้ โดยถ้าหากว่ายูเครนนำรถถังเอามาใช้ตั้งแต่ในช่วงของแรกๆ กว่าจะถูกโดรน FPV หรือว่าโดรนกามิกาเซ่ของกองทัพรัสเซียคอยจ้องทำลายเอาได้ครับ ซึ่งนี่ก็เป็นแต่เพียงความคิดเห็นส่วนตัวของแอดมินนะครับ หากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับ และนอกจากรถถังแล้ว เรายังพบว่ายูเครนได้นำยานเกราะแบบ BMP-1TS ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ เข้ามาทำการรบในเมือง Pokrovsk อีกด้วย ส่วนหน่วยสไนเปอร์ของยูเครนก็ได้เดินทางเข้าสู่แนวรบแห่งนี้มานานแล้วเช่นกันครับ สำหรับยานเกราะแบบ BMP-1TS ของยูเครนนะครับคุณผู้ชม มันก็ได้รับการปรับปรุงใหม่ โดยติดตั้งป้อมปืนที่มีชื่อเรียกว่าสเปียร์ ป้อมปืนอัตโนมัตินี้ได้รับการพัฒนาใหม่ เพราะมันมีปืนใหญ่กลขนาด 30 มิลลิเมตร ส่วนอาวุธรองก็จะเป็นปืนกลขนาด 7.62 มิลลิเมตรแบบ PKT นอกจากนี้ยังติดตั้งเครื่องยิงลูกระเบิดอัตโนมัติขนาด 30 มิลลิเมตรแบบ KBA-117 และที่สำคัญนะครับคุณผู้ชม มันสามารถติดตั้งจรวดต่อต้านรถถังแบบ Barrier ซึ่งขีปนาวุธชนิดนี้สามารถเป่ารถถังของกองทัพรัสเซียให้ป้อมกระจุยได้ภายในดอกเดียวเท่านั้นครับ ส่วนอุปกรณ์ที่มีความแปลกตาที่ติดตั้งเอาไว้ด้านบนของป้อมปืน อันนี้ก็จะเป็นระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ของยูเครน เอาไว้สำหรับแจมโดรน FPV ของกองทัพรัสเซียครับ สรุปภาพรวมการรบกันในพื้นที่แห่งนี้พบว่ากองทัพรัสเซียยังบุกเมือง Pokrovsk ไม่เข้า แต่ว่ากองทัพรัสเซียก็มีความคืบหน้าในพื้นที่หลายจุดทางด้านใต้ของเมือง ซึ่งต้องแลกมาด้วยความสูญเสียอย่างหนักเช่นกันนะครับคุณผู้ชม ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูผลงานทางการทหารของยูเครนในเมืองคูลคลอฟกันต่อเลยนะครับ วันนี้พบว่าหน่วยทำลายรถถังของกองทัพยูเครนได้ตรวจพบรถถังของกองทัพรัสเซีย พวกเขาจึงได้ใช้จรวดต่อต้านรถถังแบบบิลานที่ผลิตในประเทศเยอรมนีจัดการรถถังของกองทัพรัสเซียไปได้1คันครับนอกจากนี้ยังพบว่ากองทัพยูเครนสามารถทำลายรถถังของกองทัพรัสเซียเพิ่มเติมได้อีกจำนวน3คันในบริเวณการสู้รบดังกล่าวทำให้รถถังที่เหลือของกองทัพรัสเซียต้องเผ่นแนบออกจากสนามรบไป ซึ่งการสู้รบกันในแนวรบคูลคอฟก็ถือว่าดูเดือดไม่น้อยไปกว่าที่อื่นๆเลยครับ ต่อมาก็จะเป็นผลงานการทำลายรถถังแบบ T-90M ของกองทัพรัสเซียในพื้นที่ของ Pokrovsk จะเห็นได้ว่าป้อมปืนของพวกมันได้ระเบิดออกมา ซึ่งก็น่าจะกระเด็นขึ้นไปบนอากาศ และสุดท้ายป้อมปืนของรัสเซียก็ปักหัวจมดินไปเสียอย่างนั้นครับ นอกจากนี้เรายังพบว่ากองทัพยูเครนได้ใช้โดรนแบบ FPV คอยไล่ล่าทำลายอุปกรณ์ทางการทหารของกองทัพรัสเซียในแนวรบทางด้านทิศตะวันออกอย่างเข้มข้น ไม่ว่าจะเป็นระบบจรวดไหลลำกล้อง รถขนส่งทางการทหาร รถถัง ยานเกราะ และอาวุธหนักอื่นๆ ซึ่งความเสียหายที่สำคัญเหล่านี้ได้เน้นย้ำถึงความเข้มข้นของการสู้รบในแนวรบทางด้านทิศตะวันออกครับ ซึ่งเราก็คงต้องยอมรับน้ำใจนักรบของทหารยูเครนจริงๆนะครับ แม้ว่าพื้นที่การรบบางแห่ง พวกเขาอาจจะมีความเสียเปรียบ เพราะว่ามีกำลังพลที่น้อยกว่า และอาวุธหนักต่างๆก็สู้กองทัพรัสเซียไม่ได้ แต่ว่ากองทัพยูเครนนั้นก็พยายามที่จะใช้ทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเขามี คอยทำลายอาวุธหนักของกองทัพรัสเซียลงได้อย่างต่อเนื่อง และถึงแม้ว่ายูเครนจะมีความเสี่ยงสูงในแนวรบทางด้านทิศตะวันออก แต่แอดมินก็มั่นใจว่าในปีนี้ยูเครนจะสามารถรักษาเมือง Pokrovsk ได้อย่างแน่นอนครับ และยอดการสูญเสียของกองทัพรัสเซียประจำวันที่ 25 กันยายน ทหารราบก็เสียชีวิตไป 1,250 นาย ยานเกราะ 12 คัน รถขนส่งทางการทหาร 73 คัน รถถัง 15 คัน ปืนใหญ่สนาม 74 กระบอก โดรน 115 ลำ และระบบจรวดหลายลำกล้องจำนวน 1 ระบบครับ ถือว่าวันนี้กองทัพรัสเซียนั้นได้สูญเสียปืนใหญ่สนามมากเป็นประวัติการณ์เลยครับ ข่าวต่อมานะครับคุณผู้ชม ยูเครนได้รายงานว่ามีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยจำนวน 3 ราย ได้รับบาดเจ็บอีกจำนวน 34 ราย หลังจากที่กองทัพรัสเซียได้โจมตีอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งในเมืองคาคีฟด้วยระเบิดนวิถี นอกจากนี้ยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกจำนวน 7 ราย จากการโจมตีของกองทัพรัสเซียในเมืองซาปอริเซีย ซึ่งเป็นเมืองที่ถูกโจมตีหลายครั้งในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา ส่วนทางด้านกองทัพอากาศยูเครนได้เปิดเผยว่ารัสเซียได้ใช้โดรนจำนวน 81 ลำ และขีปนาวุธอีกจำนวน 4 ลูก ส่งเข้ามาโจมตีประเทศยูเครน ในช่วงของวันจันทร์และวันอังคารที่ผ่านมานี้นะครับ และกองทัพยูเครนระบุว่าสามารถสกัดกั้นโดรนของรัสเซียได้จำนวน 66 ลำ ส่วนอีก 13 ลำสูญหายไปในหลายพื้นที่ของยูเครนครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชม หากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยครับ ก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคย แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ